Hello, good morning, student in ประถม three. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur อ้าวสำหรับในคาบนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Appearance Appearance อ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Appearance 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 แปลว่า รูปลักษณ์ภายนอก ก็คือลักษณะรูปร่างหน้าตา สีตา สีผม ผมหยิก ผมสั้น ผมยาว อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ และการบอกรูปลักษณ์ภายนอกของบุคคลกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครอบครัวของ Betty นะคะ Betty's family Betty's family แปลว่าครอบครัวของ Betty อ่าแต่ละคนก็จะมีรูปร่างหน้าตา สีผม สีตาที่แตกต่างกันไปอ่าเราจะมีวิธีการบอกได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับ appearance หรือรูปลักษณ์ภายนอก เรามาเรียนรู้คำที่ใช้บอกถึงความเป็นเจ้าของกันก่อนนะคะอ่าเราจะใช้ apostrophe s อ่าเห็นไหมคะตัวสีฟ้า เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น ที่ครูให้คำมาก็คือคำว่า Betty's father Betty's father อ่าแปลว่าพ่อของเบ็ตตี้ เวลาเราแปลเราจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ ไม่เหมือนภาษาไทย อ่า Betty's father อ่า Betty ก็คือชื่อของคนใช่ไหมคะ father ก็คือพ่อ Betty's father ก็คือพ่อของ Betty นั่นเอง ต่อไปเราก็มาดูประโยค คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็คือการถามและการตอบ เอาดูคำถามข้างบนนะคะ A ถามว่า who is John Who is John ถามว่า John คือใคร อ่า B ก็ตอบว่า he is Betty's father He is Betty's father เขาคือพ่อของ Betty อ่า เมื่อกี้ที่เราเรียนไปนะคะ การใช้ apostrophe s เพื่อเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วนคำถามข้างล่างนะคะอ่าคำถามข้างล่าง อันนี้เราจะมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับ appearance กันแล้วนะคะ คำถามข้างล่างเขาถามว่า what does he look like? What does he look like? อ่า เป็นการถามลักษณะว่าพ่อของเบ็ตตี้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร อ่า เวลาตอบนะคะ ก็ตอบว่า He has got. He has got อ่าเพื่อใช้เป็นการบอกว่าเขามีอ่าเขาจะมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันต่อเลยค่ะ อ้าวคำที่หนึ่งนะคะอ่านักเรียนดูนะคะ เวลาเราจะบอกว่าเรามีอะไรเป็นยังไงอ่าเราจะใช้ adjective ก็คือคำที่ใช้บอกลักษณะบวกกับ part of body ก็คือส่วนของร่างกาย เช่นอ่าเด็กคนนี้มีตาโตใช่ไหมคะอ่าตาภาษาอังกฤษก็คือ eyes eyes อ่าต้องเติม s นะคะ เพราะว่าตาเรามีสองตา แล้วก็ตาเป็นยังไงโตใช่ไหมคะคำว่าโตหรือว่าใหญ่ภาษาอังกฤษก็คือ big big อ่าก็จะได้คำว่า big eyes big eyes อ่าเวลาเขียนประโยคอ่าเด็กผู้หญิงก็จะใช้คำว่า she อ่าก็จะได้ว่า she has got big eyes. She has got big eyes. เธอมีตาโต คนต่อไปนะคะอ่าอันนี้เป็น adjective บวกกับ hair อ่า adjective ก็คือคำบอกลักษณะอ่าเด็กคนนี้ลักษณะผมเป็นยังไงคะ ผมหยิกใช่ไหมคะ ผมหยิกภาษาอังกฤษก็คือ curly curly อ่าบวกกับคำว่าผมก็คือ hair ก็จะได้คำว่า curly hair curly hair ผมหยิกอ่าแล้วประโยคจะบอกว่าเขามีผมหยิกอ่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ he he อ่าก็จะได้ประโยคว่า he has got curly hair. He has got curly hair. เขามีผมหยิก คนต่อไปนะคะอ่าลักษณะผมคือสั้น สั้นอ่าภาษาอังกฤษก็คือ short short อ่าบวกกับคำว่าผมก็คือ hair ก็จะได้ว่า short hair short hair อ่าแล้วคนนี้เป็นผู้หญิง เราก็ใช้ประธานคือ she อ่าก็จะได้ประโยคว่า she has got short hair. She has got short hair. เธอมีผมสั้น ต่อไป ต่อไปลักษณะผมยาว ยาวภาษาอังกฤษก็คือ long long บวกกับคำว่าผม hair ก็จะได้ว่า long hair ผมยาวอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็ใช้ประธานคือ she ก็จะได้ประโยคว่า she has got long hair. She has got long hair. เธอมีผมยาว ต่อไปจะเป็นการบอกสีผมนะคะอ่าเราก็ใส่สีไปข้างหน้าคำว่าผมคือคำว่า hair อ้าวผู้ชายคนนี้มีผมสีดำ สีดำภาษาอังกฤษก็คือ black black อ่าบวกกับคำว่า hair ผมก็จะได้คำว่า black hair black hair อ่าจะบอกว่าผู้ชายคนนี้มีผมสีดำอ่าเราก็จะใช้ประธานว่า he ได้ประโยคว่า He has got black hair. He has got black hair. เขามีผมสีดำอ้าวต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้อ้าวผมสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษคือ green green อาจจะบอกว่าผมสีเขียวก็คือ green hair green hair อาจจะบอกว่าเขามีผมสีเขียว ก็จะได้คำว่า he has got green hair. He has got green hair. เขามีผมสีเขียว ต่อไปเรามาดู adjective บอกลักษณะนะคะอ่าสูงกับเตี้ยอ่าสูงก็คือ tall tall เตี้ยก็คือ short short ต่อไปเป็นคำบอกรูปร่างนะคะอ่าดูคนแรก fat fat อ้วน คนที่สอง thin thin ผอม คนที่สาม plump plump อวบ แล้วก็คนสุดท้าย slim slim แปลว่าหุ่นดี ต่อไปนักเรียนเปิดใบงานเลยนะคะ ใบงานหน้าที่ ห้า นะคะคำสั่งคือให้นักเรียนวาดภาพสมาชิกในครอบครัวของ Betty ตามข้อมูลที่ให้นักเรียนอ่านข้อมูลของสมาชิกในครอบครัว Betty เสร็จแล้ว นักเรียนก็วาดภาพของบุคคลคนนั้นนะคะเรามาดูข้อมูลนะคะว่าเขาให้ข้อมูลมาว่ายังไง เขาบอกว่า Mary is Betty's mother. She is short. She has got long hair. Mary is Betty's mother. She is short. She has got long hair. ข้อมูลบอกว่า Mary คือแม่ของ Betty She is short อ่าเขาเป็นยังไงคะ short เตี้ย She has got long hair. เขามีผมเป็นยังไงคะ long ก็คือยาวอ่านักเรียนก็วาดรูปคนตามลักษณะที่เขาระบุมาเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามอ้าวคงไม่ยากเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you again next week. Goodbye.